โอเคเนาะทุกคนเฮาจะมาใช้สูตรการตามเทรนที่ง่ายที่สุดเลยทุกคน ในการเทรดเฮาบ่ใช้หยังยากเนาะ ในครั้งนี้อาจจะมาตามเทรนมันลองเบิ่ง ถ้าว่ามันปรับเป็นเทรนนี่เฮาจะสามารถตามเทรนได้บ่ และจุดสำคัญก็คือการใช้ เอ็ม เอ ซี ดี อ่าผสมกับ เอส เอ็ม เอ ห้า เอส เอ็ม เอ สิบ และตามเทรนนะทุกคนเนาะ ซึ่งว่าตอนนี้ เอ็ม เอ ซี ดี ก็เริ่มสีเขียวแล้วทุกคน และ แท่งสีเขียวก็เริ่มว่าจะตัดขึ้นไปแล้ว ตัด เอส เอ็ม เอ ห้า ขึ้นไปแล้ว เพราะฉะนั้นไม้นี้เราใส่ต้นทุนหนึ่งร้อยห้าสิบ เป้าหมายกำไรของเราสี่สิบเหรียญเนาะ ไม้นี้ถ้าว่ามันตัดขึ้นไปหน่อยนึงย่อตัวไหมเราจะซื้อขึ้นไป โอเค กดซื้อขึ้นเลยไม้นี้ โอเค ถือว่าแห่งขายก็พยายามเข้าแทรกอยู่เนาะ แต่ว่าบ่เป็นหยัง ไม้นี้เรามั่นใจใน เอ็ม เอ ซี ดี และมันการปรับเทรนของมัน ถ้าหากว่ามันปรับเทรนขึ้นงามๆเราก็จะมีโอกาสที่จะวิน เพราะฉะนั้นเราใส่สูตร ตามเทรนก็ง่ายที่สุดแล้วนะทุกคนเนาะในการเทรดนี้ อ่า บางครั้งเราใส่หลายๆอย่างมันก็อาจจะเฮ็ดเฮ็ดให้เราสับสน โอเคมานี้อู้นั่นๆเด้งขึ้นได้เด้งขึ้นได้ทุกคน ถ้าเด้งขึ้นแบบนี้ก็ถือว่ามีโอกาสแน่นอนแล้ว แน่นอนแล้ว อืม บินไปหนึ่งไม้งามๆเลย หนึ่งไม้งามๆ โอเคเบิ่งได้สังเกตเบิ่ง เอ็ม เอ ซี ดี เขียวแล้วก็ตัด เอส เอ็ม เอ สิบ ขึ้นไปพร้อมทุกคน มานี้ก็จะไปที่ สิบห้า คือเก่าเนาะ สิบห้า คือเก่าทุกคน ถ้าว่าเฮาวินเฮาก็ไปที่ สิบห้า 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 เลย ถ้าว่าเฮาพลาดเฮาจึงจะ คูณเงินขึ้นไปที่ สามสิบ นะทุกคนเนาะ ถ้าว่าไม้นี้ขึ้นไปงามๆแบบนี้ก็ต้องตามทุกคน ตามอย่างเดียวตามอย่างเดียว บ่ขายบ่หยังเนาะ อ่ามันนี่ขอตามเทรนมาก่อน มันจะปรับเป็นเทรนแล้วให้สังเกตมั้งว่า อ่า เอส เอ็ม ห้า นี่ก็ใกล้ที่จะตัดขึ้นไปแล้ว เอ็ม เอ ซี ดี นี่ค่อนข้างว่าสูงขึ้นสูงขึ้นเนาะ มันหมายถึงว่าแห่งซื้อเข้ามาหลายทุกคนเนาะ เพราะฉะนั้นเราซื้อตามซื้อขึ้นไปเลยนั่นขึ้นไปงามๆแล้ว ถ้าว่าตามเทรนเราพลาดเราก็จะบ่พลาดหลายเนาะ ถ้าว่ามันเป็นเทรนนะทุกคน ถ้าว่าบ่เป็นเทรนมันก็สลับไปสลับมานี่ก็อันตรายอยู่ทุกคน เพราะฉะนั้นไม้นี้เราตามเทรนอีกหนึ่งไม้ที่ สิบห้า ยู เอส ดี ที โอเค เออ งามๆเลย ก็ถือว่าวินมาสองไม้ติดแล้วทุกคน สองไม้ติดแล้วเบิ่งบ่ เอ็ม เอ ซี ดี นี่ค่อนข้างว่าจะเขียวและ เอส เอ็ม เอ ห้า นี่ก็จุ่มตัดขึ้นไปทางเทิงแล้ว อ่า เป็นเทรนขาลง แล้วก็จะพับเป็นเทรนขาขึ้นทุกคนวันนี้เนาะ ถ้าว่าวินสามไม้ติดนี่ ควรพอนะทุกคนเนาะ ควรพอ อ่า ถ้าว่าไปต่อเนี่ยอาจจะเสียจังไดก็มีได้ ไปที่ สิบห้า ยู เอส ดี ที คือเข้ามานี่ตามซื้อ ตามซื้อ อ่า ตามเทรนอย่างเดียวเนาะ ตามเทรนอย่างเดียว ถ้าก็จนจนกว่ามันจะกลับตัวพุ่นน่ะเนาะทุกคนเนาะถ้าเฮาวินสามไม้ติดเฮาก็พักได้เนาะเพราะว่าเป้าหมายของเฮา สี่สิบ ยู เอส ดี ที เฮาเอามาหนึ่งร้อยห้าสิบก็จะได้ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสองเนาะกำไรอะไรกำไรกำไรสามสี่สิบเนี่ยโอ้โอเคละมือนึงเนาะทุกคนบ่เอาหลายอ่าโลภหลายลาภหายเลยทุกคนเนาะเพราะฉะนั้นเฮาพอพอที่ว่าอ่าพอขึ้นขึ้นกับความพอใจของเฮาพอแล้วเนาะไม้นี้ขึ้นงามๆเลยขึ้นงามๆแน่นอนแล้วทุกคนแน่นอนเลยโอ้ถ้าว่าเงินสามไม้ติดนี่ก็จะพักพักนะทุกคนเนาะเงินสามไม้ติดบ่เอาหลายอ่าตามเป้าหมายแล้วก็พักถอนเลยทุกคนเนาะถ้าบ่ถอนนี่อาจจะเฮ็ดให้เสียอีกเลยเพราะฉะนั้นทุกๆการลงทุนมันจะมีความเสี่ยงเลยทุกคนเนาะเพราะฉะนั้นต้องได้ศึกษาเรียนรู้ให้หลายเด้อศึกษาให้ดีจึงค่อยค่อยลงทุนได้ทุกคนแล้วโชคดีพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเด้อทุกคนนะ